หิมะถล่มทับโรงแรม ฝังร่างเหยื่อ 30 ราย หิมะถล่มที่เป็นผลจากแผ่นดินไหวในอิตาลี ถล่มทับโรงแรมสกีรีสอร์ทในพื้นที่อาบรุซโซ ฝังร่างเหยื่อเคราะห์ร้ายถึง 30 ราย แผ่นดินไหวขนาดกว่า 5.2 ริกเตอร์ 4 ครั้งใกล้เมือง Amatrice ส่งผลให้หิมะถล่มลงมาทับโรงแรม Rigopiano ขณะเกิดเหตุหิมะถล่มฝังโรงแรมในครั้งนี้ มีผู้เข้าพักราว 30 รายที่โรงแรม โดยผู้เข้าพักทุกรายได้รับแจ้งให้มารวมตัวกันในพื้นที่บริเวณแผนกต้อนรับเพื่อรอการอพยพ Giampaolo Pare วัย 38 ปี ผู้เข้าพักที่โชคดีรอดชีวิตมาได้กล่าวว่า เขาได้รีบออกไปจากโรงแรมเพื่อไปเอายามาให้ภรรยาของเขา เพียงไม่กี่นาทีก่อนที่จะหันไปพบภาพอันน่าสะพรึงกลัวของหิมะที่เขมือบโรงแรมจนหายไป แม้ว่าจะมีการแจ้งขอความช่วยเหลือราว 17:30 น.ของวันพุธ แต่ทีมกู้ภัยทีมแรกไม่สามารถเข้าถึงโรงแรมจนกระทั่ง 4 นาฬิกาของวันพฤหัสบดี เหยื่อรายนี้และพนักงานซ่อมบำรุงของโรงแรมเป็นเพียงผู้รอดชีวิต2รายในขณะนี้ เนื่องจากพวกเขาอยู่ที่ด้านนอกของโรงแรมขณะเกิดเหตุ